MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ สามถึงสี่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ ช่วงค่ำเป็นเวลาที่ผู้เช่าโฮมสเตย์เรือนลมพัดพา มารวมตัวกันยกเว้นต้าไม้ พระเอกพานางเอกมาส่งพอดี หูโยหยีเห็นเขาพาสาวสวยมาด้วย ก็จัดแจงแนะนำตัว ยิ่งรู้ว่าเป็นผู้เช่าใหม่ ก็ช่วยแนะนำชายที่ทำสมาธิอยู่ข้างๆ ว่าชื่อหมาชิวชาญ เรียกสั้นๆว่าท่านหมา และนาน่าซึ่งเป็นสมาชิกในเรือน โยหยีอยากแอดวีแชทกับนางเอก แต่ว่ามือถือของเธอพัง จึงขอตัวไปเก็บของต่อ ส่วนนาน่าก็แยกตัวกลับไปพัก โยหยีจึงนั่งดื่มคนเดียว นางเอกกลับมาถึงก็พิมพ์รูปถ่ายทั้งหมดออกมาติดรอบห้อง ความจริงแล้วหนานซิงเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปตอนได้กินอาหารอร่อยๆ นางเอกคิดถึงเพื่อนรักที่อยากชิมรสชาติดอกยางน้ำ วันนี้จึงได้ไปชิมแทนเพื่อนที่ร้านดอกเก๋อซัง นางเอกตื่นมาก็คันคะเยอเพราะโดนยุงกัดทั้งคืน รุ่งเช้าออกจากห้องเห็นแมวน้อยน่ารักจึงเข้าไปเล่นด้วย สักพักลงมาที่ห้องครัว เห็นตาไม้กำลังทำอาหาร จึงแนะนำตัวว่าเพิ่งมาใหม่ และชมว่าเธอตื่นเช้า ตาไม้บอกยังไม่ได้นอนต่างหาก เธอต้มบะหมี่พอกินได้สองคน จึงชวนกินด้วยกัน เห็นนางเอกเกาแขนจนเป็นรอย ก็บอกว่าที่ห้องมียากันยุงจะแบ่งมาให้ใช้ นางเอกฟังสำเนียงต้าไม้ก็รู้ว่าเป็นคนหูหนาน แล้วเล่าว่าพอเธอเรียนจบที่ปักกิ่ง ก็ทำงานที่โรงแรมห้าดาวต่อเป็นเวลาสิบปี แต่บ้านเดิมอยู่ซานตง ตอนนี้ลาออกมาพักผ่อนที่นี่ ต้าไม้ขอให้นางเอกช่วยล้างจาน เพราะเธอทำอาหารไปแล้ว จากนั้นก็ขอตัวไปนอน โดยแขวนถุงยากันยุงกับหนังสือให้นางเอกอ่านฆ่าเวลา หลีเป่าผิงทำกับข้าวเสร็จก็เรียกเสี่ยวชุนลูกสาว แล้วให้หลานไปตามเซี่ยเซี่ย ซึ่งเป็นน้ามากินข้าว ทั้งสองกำลังเป็นห่วงเซี่ยเซี่ยที่คิดจะไปเซี่ยงไฮ้ หลานสาวมาบอกว่าเซี่ยเซี่ยยังหลับอยู่กับเจอหยวน เสี่ยวชุนขึ้นไปดู เห็นกองของกินยังอยู่ตรงหน้า ส่วนคนก็ยังหลับไม่ตื่นนางเอกได้พบกับอากุ้ย คนดูแลความสะอาดส่วนกลางของโฮมสเตย์ อากุ้ยอวดว่าหนึ่งในสามของบ้านที่นี่เป็นของเธอเอง ไม่พออวดว่าลูกหลานมีบ้านใหญ่โตอยู่ที่ชิงเต่า ก่อนจากนางเอกถามทางไปร้านกาแฟของเสี่ยวชุน พระเอกมาส่งญาติตั้งแผงขายของแฮนด์เมด เห็นนางเอกกำลังจะไปร้านกาแฟเสี่ยวชุน จึงอาสาพาไป นางเอกรู้สึกว่าเส้นทางที่พระเอกพามาเหมือนจะเดินอ้อม พระเอกเห็นว่าไหนๆก็มาเที่ยว จึงพามาชมทะเลสาบเอ๋อไห่ เขาพยายามจะสร้างเสียงหัวเราะ โดยบอกว่าตนเป็นเหมือนเจ้าชายม้าแคระ รับหน้าที่เป็นหน้าเป็นตาของชุมชน สร้างความขบขันให้นางเอก จากนั้นก็ชี้ให้ดูวิวทะเลสาบ บอกตอนเด็กมารอปู่ออกเรือไปหาปลา ที่ทะเลสาบเอ๋อไห่ทุกวัน ต่อมารัฐบาลออกกฎหมายห้ามจับปลา เพื่อรักษาระบบนิเวศ จึงไม่เห็นเรือประมงอีก ทุกครั้งที่ยืนอยู่ริมทะเลสาบ จะรู้สึกว่ากำลังรอปู่กลับบ้าน ตอนเด็กรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้า แต่ตอนนี้ทุกอย่างผ่านไปรวดเร็วนัก เสี่ยวชุนไม่อยู่ที่ร้าน นาน่าหยิบเมนู ให้นางเอกดูว่าจะกินอะไร โยยีเห็นนางเอกก็เข้ามาทักทาย แล้วขอแอดวีแชทอีกครั้ง นางเอกยกโทรศัพท์ที่พังให้ดู เขาเสนอให้เธอเอาไปซ่อมในเมือง นางเอกขอผลัดเป็นวันหลัง เพราะอยากพักผ่อน ปีนี้พระเอกอายุ ยี่สิบแปด แต่ยังไม่แต่งงาน เสี่ยวชุนเลยนัดบอดครูสาวให้ นาน่านำอาหารมาให้ แล้วยื่นโบรชัวร์สถานที่ท่องเที่ยวให้นางเอกไว้เป็นคู่มือ เธอเห็นบรรยากาศการดูตัวที่แสนจะอึดอัด ก็เห็นใจพระเอก นางเอกคิดว่าเสี่ยวชุนกับพระเอกเป็นพี่น้องกัน เพราะเห็นแซ่เซี่ยเหมือนกัน แต่นาน่าบอกว่าในชุมชนมีคนแซ่เซี่ยอีกมาก นับแล้วก็เป็นญาติห่างๆกันทั้งหมด ส่วนเสี่ยวชุนมีลูกสาวคนหนึ่ง เธอหย่ากับสามีที่คุนหมิงได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก จึงกลับมาอยู่ต้าหลี่ ระหว่างนัดบอด พระเอกแอบมองมาที่นางเอกเป็นครั้งคราว ซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องนัดบอดครั้งนี้เลย หลังทานอาหารเสร็จนางเอกเดินดูรอบๆ เห็นเซี่ยเซี่ยกำลังแกะสลักไม้ก็สนใจเข้าไปถ่ายรูป มีผู้หญิงม้าอยู่ใต้โต๊ะด้านหลัง คล้ายกำลังโมโห แต่ก็มีความตลกอยู่บ้าง เซี่ยเซี่ยเห็นนางเอกสนใจ ก็บอกว่าหุ่นไม้นี้ตนเป็นคนแกะสลัก โดยใช้พี่สาวเป็นแบบ นางเอกแนะนำตัวว่าเป็นผู้เช่าใหม่ อยู่ที่เรือนลมพัดพาของเสี่ยวชุน เซี่ยเซี่ยแนะนำตัวว่าเป็นน้องชายของเสี่ยวชุน ก่อนจากก็มอบกังหันไม้ให้นางเอกเป็นที่ระลึก หลังนัดบอดจบลง เสี่ยวชุนถามพระเอกว่าคิดเห็นกับเพื่อนสาวที่เธอแนะนำให้อย่างไร พระเอกเปลี่ยนเรื่องมาคุยเรื่องเซี่ยเซี่ยที่กำลังจะไปเซี่ยงไฮ้ เสี่ยวชุนคิดว่าน้องชายกำลังมีความรัก เพราะตัวติดกับมือถือตลอด แต่เป่าผิงคิดว่าเซี่ยเซี่ยจะไปหางานทำ พระเอกว่าเซี่ยเซี่ยก็โตแล้วไม่ใช่เด็กๆ จะมารั้งไม่ให้ไปก็คงไม่ได้ เสี่ยวชุนเกรงใจอาจารย์เซี่ยตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยร่ำเรียนก็ลาออกจากไปหมด แม้กระทั่งลูกชายเขาเอง เหลือเพียงเซี่ยเซี่ยที่อยู่นานสุด หากไปอีกคนอาจารย์คงจะทนไม่ได้ พระเอกจะช่วยพูดให้ จากนั้นพระเอกแวะมาดูการถ่ายวิดีโอโปรโมท การปักผ้าพื้นเมือง ก็หวนนึกถึงตอนเด็กที่แม่ยังไม่ออกไปทำงานข้างนอก พอการถ่ายทำเสร็จสิ้น พระเอกแนะนำผู้กำกับให้ทำคอลัมน์พิเศษเกี่ยวกับการแกะสลัก ผู้กำกับยังไม่สนใจแต่สัญญาว่าจะคิดดูสำหรับรายการครั้งหน้า พระเอกเห็นป้าคนหนึ่งนั่งปักผ้าอยู่ก็เข้าไปคุย แล้วพูดถึงว่าหากแม่ของตนยังอยู่ที่นี่ คงนั่งปักผ้าเช่นเดียวกับคุณป้าท่านนี้ เวลาผ่านไปยี่สิบปีที่แม่ของเขาต้องออกไปหาเงินมาเลี้ยงลูก จากนั้นก็กลับบ้านมาช่วยย่าทำกับข้าว เจอหยวนกลับมาถึงก็วุ่นวายในครัว จึงโดนพี่ชายตำหนิให้กลับไปคุนหมิงเรียนหนังสือเจอหยวนงอแงอยากจะอยู่เลี้ยงม้ากับย่าที่นี่ ไม่อยากกลับไปเรียนหนังสือแล้ว พระเอกกำลังสั่งสอนเจอหยวนว่าไม่ควรทิ้งการเรียน เซียเซียบอกพระเอกว่าเจอหยวนอยากทำอะไรก็ปล่อยให้ทำ ส่งเสียให้เรียนก็เสียเงินเปล่า พระเอกเลยเข้าเรื่อง ถามเซียเซียว่าไปทำอะไรที่เซี่ยงไฮ้ เซียเซียเล่าว่าได้รู้จักกับเพื่อน กำลังจะเปิดสตูดิโอแกะสลักที่นั่น จึงอยากจะไปลองดูสักครั้ง พระเอกถามว่ารู้จักกันได้ยังไง เซียเซียบอกตอนแกะสลักมักเปิดไลฟ์สด มีคนดูไม่กี่คน เพื่อนคนนี้เห็นว่าตนฝีมือดี จึงชวนไปทำงานด้วย พระเอกแนะนำว่าหากเขาอยากจะไปหางานทำจริงๆ ก็ให้บอกอาจารย์เซียไปตรงๆ จะได้หาคนมาแทนแต่เนิ่นๆ ส่วนทางเป่าผิงแม่ของเขา ตนจะพูดให้เข้าใจเอง จากนั้นพระเอกโทรบอกเป่าผิง เธอเห็นว่าลูกก็โตแล้ว มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ จึงไม่โกรธที่จะไปเซี่ยงไฮ้ เพียงแต่เป็นห่วง เพราะเขาไม่เคยจากบ้านไปไกล อีกอย่างกลัวจะถูกหลอกไปทำไม่ดี จนต้องติดคุกติดตาราง เหมือนลูกบ้านอื่น อีกทั้งเกรงใจอาจารย์เซี่ย ที่ถ่ายทอดวิชาให้ตั้งแต่เด็ก จากนั้นก็สั่งว่าหากหาเงินได้ก็ไม่ต้องส่งมาที่บ้าน เก็บไว้ใช้อย่าให้ตัวเองลำบากก็พอ เซียเซียให้สัญญากับแม่ว่าให้อดทนรอ หากตนหาเงินได้เยอะๆ จะสร้างบ้านหลังใหญ่ที่ใกล้โรงพยาบาล แม่จะได้ไม่ต้องลำบากยามเจ็บป่วย พระเอกไปนั่งกินปิ้งย่างที่ร้านเพื่อน เขาชมว่าสกุลเซี่ยของพระเอกมีแต่คนเก่งๆ มีเจอหยวนแล้วยังมีเซี่ยเซี่ยที่กำลังจะไปอยู่เซี่ยงไฮ้ พระเอกว่าเซี่ยเซี่ยเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก จึงทำงานหาเงินช่วยแม่ ไม่เหมือนเจอหยวนที่เอาแต่เล่นไปวันๆ ทีแรกพ่อส่งมาเลี้ยงม้าจะได้รู้จักความลำบากแล้วกลับไปเรียน ที่ไหนได้ดันติดใจไม่ยอมไปเรียนแล้วนางเอกนอนไม่หลับจึงลงไปข้างล่าง เห็นต้าไม้กับนาน่ากินบะหมี่ด้วยกัน จึงร่วมวงกินด้วย นาน่าชมว่าต้าไม้ทำอาหารอร่อย นางเอกเห็นด้วยเพราะได้ชิมฝีมือแล้ว นาน่าถามว่าก่อนหน้านี้นางเอกทำงานอะไร นางเอกบอกเป็นผู้จัดการล็อบบี้โรงแรม จัดการรับรองแขกที่เข้าพักวันละเป็นร้อยคน ต้าไม้ได้ยินก็ชมว่าสุดยอดเธอเองตั้งแต่เรียนจบยังไม่เคยทำงานบริษัทเลย ได้แต่เป็นนักเขียนอิสระที่ไม่มีตัวตน นางเอกขออ่านผลงาน แต่เธอกลัวขายหน้าจึงไม่ให้ดู ส่วนนาน่าเคยเป็นผู้จัดการร้านกาแฟที่เซี่ยงไฮ้ ภายหลังมีการปลดคน จึงเดินทางท่องเที่ยวมาถึงที่นี่ บรรยากาศถูกใจเลยอยู่ยาว และทำงานที่ร้านกาแฟของเสี่ยวชุน นางเอกเข้าเมืองนำโทรศัพท์มาซ่อม ไม่ลืมกดเงินเพื่อคืนพระเอก จากนั้นก็ไปหาซื้อของใช้ที่ร้านค้า เสี่ยวฉินเด็กร้านค้าเห็นเธอขี่ม้าของพระเอก ก็สงสัยว่ารู้จักกับเขามาก่อน นางเอกปฏิเสธ เธอเป็นนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนที่ยูนนานสามเดือน ครั้งก่อนที่ได้ขี่ม้าของพระเอก เพราะเหยียบขี้วัวเข้า เสี่ยวฉินจะเอาอย่างบ้าง จะได้ดูสนิทสนมกับพระเอกมากขึ้น ลูกศิษย์มาลาอาจารย์เซี่ยไปกวางโจวแต่โดนไล่ตะเพิดออกจากบ้าน อาจารย์เห็นเซี่ยเซี่ยอยู่หน้าบ้าน จึงใช้ให้เก็บข้าวของที่ขว้างทิ้ง เอาไปคืนลูกศิษย์คนเมื่อครู่ เซี่ยเซี่ยเก็บเสร็จก็จะไป อาจารย์นึกขึ้นได้ว่าเขามาที่นี่คงจะมีเรื่องพูดกับตน เซี่ยเซี่ยบอกพรุ่งนี้ค่อยคุยดีกว่า อาจารย์ตะคอกให้พูดวันนี้ เซี่ยเซี่ยขอลาไปสมัครงานที่เซี่ยงไฮ้สองสามวัน ผิดคาดอาจารย์ไม่อาละวาดใส่ แต่กลับบอกว่าสถานที่เล็กๆแห่งนี้ไม่สามารถรั้งคนมีฝีมืออย่างเขาไว้ได้แล้ว นางเอกเดินดูร้านค้าในเมือง ชิมชาแสนอร่อย และอาหารหลากรส รวมทั้งซื้อของต่างๆ ส่งไปให้ที่บ้าน แต่หาซื้อนาฬิกาปลุกกลับไม่มีที่ไหนขาย เพราะคนส่วนใหญ่ใช้มือถือแทนนาฬิกาปลุกไปแล้ว เธอเดินมาเจอเด็กชายที่พบกันครั้งแรก ก็เข้าไปทักทาย เด็กน้อยชื่อถั่วถั่ว แล้วก็ปิ๊งไอเดีย ซื้อขนมถุงใหญ่ แลกกับการยืมนาฬิกาดิจิตอลของเด็กน้อยสักสองสามวัน จนกว่ามือถือจะซ่อมเสร็จนางเอกกลับมาถึงห้องก็กินอาหารที่ซื้อมา ดูการ์ตูนและอ่านหนังสือจนเผลอหลับ ท่านหม่าชวนเธอไปดื่มชา และสอนทำสมาธิเพื่อผ่อนคลาย เธอทำดูอย่างไม่จริงจังนัก ท่านหม่ารู้ว่าเธอยังเข้าไม่ถึงก็ไม่ถือสา พระเอกพยายามติดต่อช่องทางขายผลงานของอาจารย์เซี่ยอยู่ที่ออฟฟิศ จู่ๆมีโทรศัพท์จากแม่นางเอกดังขึ้น จึงรีบมาบอกเธอที่เรือนพัดพา เพื่อนแม่นางเอกจะไปเที่ยวที่ปักกิ่ง และกำลังหาโรงแรมเข้าพักจึงโทรมาขอความช่วยเหลือ ขอราคาพนักงาน นางเอกบอกไม่ได้ว่าลาออกมาแล้ว จึงเสนอว่าจะหาโรงแรมอื่น ในช่วงราคาที่จ่ายไหวให้แทน พระเอกเลยรู้ว่าเธอยังไม่ได้บอกแม่ว่าลาออกแล้ว เธอแค่อยากจะพักผ่อนยาวๆ จากการทำงานที่ไม่เคยมีเวลาได้พัก จึงไม่อยากให้คนที่บ้านเป็นห่วง จากนั้นเพื่อนพระเอกโทรมาบอก เกี่ยวกับการย้ายทะเบียนเรียนของเจอหยวน นางเอกเลยรู้ว่าเจอหยวนไม่อยากกลับไปเรียนที่คุนหมิงอาจารย์เซี่ยพอรู้ว่าลูกศิษย์กำลังจะไปก็หดหู่ พระเอกนำเหล้ากับเนื้อมาให้ลองชิม อาจารย์เล่าว่าในอดีตตนเป็นช่างแกะสลักฝีมือดี ใครที่จะสร้างบ้านต้องมาหาทั้งนั้น มีคนพาลูกหลานมาเข้าแถวฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แต่ละวันส่งของขวัญมาไม่ขาดสาย ในชีวิตไม่เคยไปขอร้องใคร มีแต่คนอื่นมาขอร้อง ลูกชายบอกตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน มีเครื่องจักรมาแทนที่ ทำออกมาฝีมือไม่ต่างกับคนแถมยังผลิตได้จำนวนมากอีกด้วย รัฐบาลอยากให้อาจารย์เป็นผู้สืบสานวัฒนธรรม แต่ไม่มีคนมาเรียนจะทำยังไงได้ พระเอกบอกเครื่องจักรไม่ว่ายังไงก็ทำได้ไม่เหมือนคน เพราะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ของดียังไงก็ไม่ตาย เพียงแต่หาไม่มีคนรู้ สักวันก็จะค่อยๆตายไปเอง และยกตัวอย่างร้านข้างๆ ที่ใช้โฆษณาออนไลน์ นับวันยิ่งมีคนมาเรียนเพิ่มขึ้นแล้ว อี พี ที่สี่ก็จบลง ติดตามณที่สายลมรักพัดผ่าน อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ